สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้จะพาทุกท่านขึ้นเหนือค่ะ เราจะไปชมภูเขา ไปชมทะเลหมอกกัน แล้วก็ไปหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์กันค่ะ ขณะนี้บัวบุษบงก็อยู่ที่คาเฟ่อเมซอนพะเยานะคะ เรามาแวะพักรถกันยืดเส้นยืดสายแล้วก็จิบกาแฟ แล้วก็ชมวิวค่ะทุกคน วิวเห็นไหมคะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ เป็นวิวภูเขาเคล้ากับสายหมอกนะคะทุกคน หลังจากที่คณะของเราได้พักผ่อนกัน แล้วก็เช็คอินถ่ายรูปกันเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะคะ เราก็เดินทางต่อค่ะทุกคน เราเดินทางจากบริเวณตรงนี้นะคะ จุดมุ่งหมายของเราคือจังหวัดเชียงรายค่ะทุกคน ขอให้ท่านชมบรรยากาศสองข้างทางไปเพลินๆนะคะ บรรยากาศของเส้นทางพะเยาเชียงราย ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ท้องทุ่งเขียวขจีเนาะ ต้นไม้ก็กำลังงามเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ท่านมองเห็นภูเขาไหมคะ อยู่ลิบๆนะคะ ปกคลุมไปด้วยสายหมอกค่ะทุกคน เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะก็พาทุกท่านขึ้นเหนือค่ะ ปลายทางคือจังหวัดเชียงรายค่ะ เราเดินทางถึงจังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วเราก็มุ่งไปทาง เส้นทางที่จะไปดอยตุงค่ะทุกคน เราใช้เส้นทางนั้นนะคะ นี่ค่ะ ทางที่จะขึ้นดอยตุงเนาะก็จะเป็นเส้นทางประมาณนี้นะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยต้นไม้ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาทั้งเขาปกคลุมไปด้วยหมอกค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศการเดินทางบนดอยตุงนะคะ เส้นทางนี้นะคะ แต่เราไม่ได้ขึ้นดอยตุงนะคะ เราฉีกมาด้านนี้เนาะ ด้านนี้ก็คือเส้นทางที่จะไป ดอยผาฮี้ค่ะทุกคน เราก็ชมวิวไปเพลินๆนะคะ ผ่านจุดชมวิวหลายจุดเนาะ ผ่านจุดตรวจของทางราชการหลายจุดค่ะ และก็ถึงป้ายนี้แล้วค่ะ บอกอีก 3 กิโลเมตรจะถึงผาฮี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะเส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะมีโค้งบ้าง มีขึ้นมีลงบ้างนะคะ และแล้วเราก็มาถึงบ้านผาฮี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะเป็นป้ายของบ้านผาฮี้นะคะ ที่ป้ายนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของบ้านผาฮี้นะคะ เริ่มตั้งแต่ด้านซ้ายมือด้านบนนะคะ ก็จะเป็นป้ายประตูผีเนาะ ก็คือเป็นจุดที่เขาจะใช้ทำพิธีของชนเผ่าที่นี่นะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นเมล็ดกาแฟค่ะ ซึ่งกาแฟของที่นี่มีคุณภาพดีเยี่ยมเลยค่ะ ถัดมาด้านมุมขวาล่างนะคะ ก็จะเป็นใบชาค่ะ ที่นี่ก็ปลูกชาชั้นดีนะคะ และก็ด้านบนก็จะเป็นโล้ชิงช้าค่ะ ซึ่งประเพณีโล้ชิงช้าก็เป็นประเพณีที่สำคัญอีกอันหนึ่งของชนเผ่าอาข่าค่ะทุกคน หมู่บ้านผาฮี้หมู่ที่ 10 ตำบลโป่งงาม อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เป็นหมู่บ้านของชนเผ่าอาข่านะคะ ด้านหลังของหมู่บ้านก็จะติดแนวชายแดนประเทศเมียนมาค่ะ ส่วนด้านหน้าของหมู่บ้านก็จะติดกับบ้านผาหมีนะคะทุกคน สำหรับจุดเด่นของหมู่บ้านผาฮี้ก็คือ มีวิวที่งดงามมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงของฤดูฝนและฤดูหนาว ซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมที่จะมานั่งจิบกาแฟ แล้วก็ถ่ายรูปกับวิวสวยๆกันนะคะ เดิมชาวหมู่บ้านผาฮี้ก็จะปลูกฝิ่นเป็นอาชีพหลักค่ะ ต่อมาในปีพ.ศ. 2524 ทางหน่วยงานภาครัฐนะคะ ก็ได้เข้ามาดำเนินการแนะนำส่งเสริมให้ความรู้ด้านการปลูกไม้เมืองหนาว และก็กาแฟนะคะ ซึ่งกาแฟของบ้านผาฮี้เป็นกาแฟที่ปลูกบนป่าดอยตุงนะคะ ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,200 เมตร ก็ทำให้ได้เม็ดกาแฟอาราบิก้าที่มีคุณภาพ แล้วก็รสชาติดีเยี่ยมนะคะ ซึ่งการปลูกกาแฟของที่นี่จะเน้นปลูกกับต้นไม้ใหญ่ให้คนอยู่กับป่า ไม่ทำลายต้นไม้ค่ะ การเก็บเมล็ดกาแฟทุกเมล็ดนะคะ ก็จะคัดสรรด้วยมือ และก็เลือกเมล็ดที่สุกงอมผ่านกระบวนการพิถีพิถันทุกขั้นตอน เพราะฉะนั้นจึงทำให้กาแฟที่นี่มีความได้มาตรฐาน มีความหอมที่โดดเด่น เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของกาแฟผาฮี้ค่ะ ซึ่งกาแฟจากบ้านผาฮี้นะคะ ก็มีการส่งออกในระดับโลกด้วยค่ะทุกคน นอกจากที่นี่นะคะจะมีรสชาติกาแฟที่ดีเยี่ยมแล้วนะคะ ที่นี่ก็มีโฮมสเตย์หลากหลายให้ท่านได้เลือกพักผ่อนเนาะและก็มีร้านกาแฟมากมายเลยนะคะ ให้ท่านได้เลือกเข้าไป นั่งจิบกาแฟแล้วก็ชมวิวนะคะ ซึ่งกาแฟที่นี่ก็มีรสชาติดีมากๆเลย เมื่อเราเดินผ่านบริเวณร้านกาแฟนะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมของกาแฟนะคะ เตะจมูกเลยนะคะสำหรับคอกาแฟก็ไม่ควรพลาดค่ะทุกคน ค่ะ เรากำลังเดินทางไปยังสะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮี้นะคะ ซึ่งการที่จะเดินทางไปยังสะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮี้เราไม่สามารถนำรถส่วนตัวของเราเข้าไปได้นะคะ เราจะต้องใช้บริการรถของท้องถิ่นค่ะทุกคน นี่ค่ะรถท้องถิ่นก็กำลังพาเราไปยังสะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮี้ค่ะ ก็ขับผ่านหมู่บ้านนะคะ บ้านผาฮี้เนี่ยค่ะ ให้เราได้ชมวิวของบ้านผาฮี้ไปเพลินๆเลยนะคะ ซึ่งบรรยากาศของ บ้านผาฮี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ตามไหล่เขานะคะเนี่ยค่ะ ซึ่งบรรยากาศก็จะคล้ายๆกับว่า เรากำลังเดินทางอยู่ใน ประเทศจีนเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับท่านที่มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ชอบการเดินป่าเดินเขา หรือชอบการออกกำลังกายโดยการเดินการวิ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ท่านก็สามารถที่จะเดินจากจุดจอดรถด้านบนของหมู่บ้านนะคะ แล้วก็เดินตามทางมายังสะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮี้ได้นะคะทุกคน แต่คณะของบัวบุษบงนะคะ เราเลือกใช้บริการของรถท้องถิ่นค่ะทุกคนนี่ค่ะ ก็เส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตลอดเส้นทางของการเดินทางไปยังสะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮี้นะคะสองข้างทางนอกจากจะมี พืชผักที่ชาวบ้านปลูกไว้แล้วนะคะ ก็จะเต็มไปด้วย สวนกาแฟ หรือต้นกาแฟนะคะ ปลูกเรียงรายตลอดทางเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะก็เก็บภาพบรรยากาศ ของ เส้นทางที่จะไปสะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮี้มาฝากกันนะคะ คณะของเราก็นั่งรถชมวิวเพลินๆนะคะ ใช้เวลาเดินทางไม่นานนะคะ รถก็พาเรามาถึง จุดของสะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮี้แล้วค่ะ รถก็จะจอดส่งเราบริเวณนี้นะคะ แล้วก็จะมารับเราที่บริเวณนี้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เดินขึ้นไปตามเส้นทางนะคะ ตามแนวของร่มที่เขากางไว้นะคะ ตลอดทางเดินนะคะ จะเต็มไปด้วยต้นกาแฟค่ะทุกคน ที่นี่ก็จะปลูกกาแฟ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน เราเดินขึ้นมาตามแนวร่มตามสะพานไม้ไผ่นี้นะคะ เราจะไปยังจุดชมวิวของสะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮี้กันนะคะทุกคนตามมาค่ะ
ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั้นก็คือ หมู่บ้านผาฮี้นะคะทุกคนแล้วก็เส้นทางนี้ก็คือเส้นทางที่พาเรามายังสะพานไม้ไผ่นะคะ รถก็จะพาเราจอดด้านล่างนู้นเนาะ แล้วเราก็ค่อยๆเดินขึ้นมาตามแนวร่มนะคะทุกคนนี่ ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วระหว่างทางนะคะที่เดินมาเนี่ยเขาจะปลูกต้น กาแฟเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่นะคะให้ทุกท่านได้เห็นนี่อันนี้เป็นกาแฟที่ ลูกเขาเขียวมากเลยเนาะ
ที่เห็นอยู่เบื้องหน้าของเรานั้นก็คือจุดชมวิวที่1ค่ะทุกคน เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเช็คอินถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คณะของเราก็ไม่พลาดที่จะเข้าไปถ่ายรูปเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ นี่ค่ะได้มาแล้ว1ภาพค่ะ
นี่ก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่ประมาณนี้นะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น หอคอยมีร้านกาแฟ มีจุดชมวิว2มีห้องน้ำแล้วก็จุดชมวิวที่3ค่ะ ค่ะบริเวณนี้ก็จะเป็นอีกจุดชมวิวอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่ประมาณนี้นะคะ สะพานไม้ไผ่บ้านผาฮี้ค่ะทุกคน นี่นะคะให้ทุกท่านได้เห็น เนี่ยด้านนี้เนาะอันนี้เป็นจุดชมวิวที่2นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่ จุดชมวิวที่2นะคะ นั่นค่ะทะเลหมอก นี่ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะหมอกก็ยังเต็มอยู่เลยนะคะทุกคน
ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศของบ้านผาฮี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศณจุด ที่เรียกว่าหอคอยรอรักไม้ไผ่ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเช็คอินถ่ายรูปกันเยอะมากๆเหมือนกันนะคะ บริเวณนี้ตรงข้ามกันก็จะเป็นร้านกาแฟค่ะ เราสามารถเข้าไปนั่งจิบกาแฟ แล้วก็ชมบรรยากาศนะคะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศของ บ้านผาฮี้ได้ค่ะทุกคนไปต่อค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นทางไปอีกจุดชมวิวหนึ่งนะคะทุกคน ตรงนี้ทางเดินเขาจะเป็นสะพานไม้ไผ่ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ประดับประดาตกแต่งด้วยร่มนี่เนาะอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ยิ่งสายนะคะ หมอกยิ่งมาเลยค่ะทุกคนนี่ บรรยากาศเขาประมาณนี้เลยนะคะ โอ้ ตรงนี้เขามีที่พักด้วยค่ะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ ต้นกาแฟนะคะ ตอนนี้กาแฟ กำลังลูกเขียวๆเต็มทั้งดอยเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะ เนี่ยสวยมากเลยค่ะ อยากให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศของ สายหมอกนะคะ หมอกบนดอยนะคะ ที่นี่ก็คือบ้านผาฮี้ค่ะทุกคน ระหว่างทางนี้นะคะ นอกจากเขาจะปลูกพวกไม้ดอกแล้วนะคะ ก็จะปลูกต้นกาแฟเนาะ ต้นกาแฟเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เนี่ย นะคะ พอถึงเวลาเขาก็จะเก็บกาแฟแล้วก็ ไปคั่ว เนาะ คั่วแล้วก็จำหน่ายอยู่ด้านบน ด้านบนนั้นก็คือเป็นหอคอยรอรักไม้ไผ่ โอ้โห มุมนี้สวยค่ะ แล้วก็บนนั้นก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ไปต่อค่ะทุกคน ให้ท่านได้ชมบรรยากาศหมอก โอ้ยหมอกค่ะ นี่ค่ะหมอก เนี่ยหมอกกำลังฟุ้งขึ้นมาเลยค่ะทุกคนค่ะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจุด ชมวิวอีกจุดหนึ่งเนาะ ตรงนั้นเรียกว่าจุดอะไรก็ไม่ทราบ อ๋อ สะพานไม้ไผ่ ไร่ผาฮี้เหมือนกัน
ตรงนี้จะเป็นรากไม้ค่ะมาทำเป็นที่นั่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนดอกดาวเรืองค่ะ มองเห็นบรรยากาศฟินมากๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยหมอกกำลังฟุ้งมาอีกรอบแล้วค่ะ
ค่ะบริเวณนี้ก็คือจุดชมวิวที่ 3 ค่ะ สะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮี้ค่ะทุกคน เนื่องจากบัวบุษบงเกรงว่าวิดีโอจะยาวเกินไปนะคะ ก็ขอเชิญท่านติดตามรับชม คลิปวิดีโอตอนต่อไปได้นะคะ ตามหาเขาแล้วก็ไปชมทะเลหมอกกันได้ในคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ส่งมอบกำลังใจให้บัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของบัวบุษบง story ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ